ไป ชมสวน <coughs> วันที่เท่าไหร่วันนี้ 8 สิงหา 65 มาดูหน้าฝนเป็นจั่งใด
ครบหมดแล้วล่ะ กล้วยตัวนี้ หน่อขึ้นหลายเนี่ย บ่ทันเฮ็ดความสะอาดเลยนี่
จักกล้วยหยังดอกเนาะ
ตัวนี้กล้วย อันนี้กล้วยไข่กำแพงเพชร นี่
หน้าฝนกล้วยก็สิออกหน่อหลายเนี่ย
ขามเทศก็ใหญ่แล้วนั่นเด้ พ่อหว่านมะขามเทศนั่น นั่น มะขามเทศ
มะขามเทศ มะพร้าว แล้วป้อนปลา เห็นบ่ล่ะนี่
ปลาตัวน้อยๆ ลูกหลายแฮง มีแต่ลูกมันขึ้น ตัวนี้ มึงเด้อ ลูกมันหลายแฮงสระนี่ บ่มีปลาซิวในสระนี่ ปลาซิวมันเข้าบ่ได้นะ มันจะมีแต่ปลานี่เลย ลูกมันหลาย พุ่น ตัวเริ่มขึ้นแล้วนี่ ลูกปลานิลทั้งนั้นเลยนี่ สระนี่บ่ทันมีหยังตรงนี้ ว่าสิเฮ็ดบ่ต้นบัวมาปล่อยแล้ว เอาเหง้าบัวมาปล่อย มันเป็นแล้ว เริ่มแล้ว บัวนี่
โอ้ ปลานิล อ้าว ใหญ่แล้วเด้อ 2 ปีกว่า เบิ่งโคนมัน
นี่ตัวนี้ออกจั่นแล้ว ออกจั่นแล้วมันเป็นดอก ดอกมันก็หล่นขึ้น บ่มีหน่วย เป็นอันนี้ ต้นใหญ่กำลังดื่มเลย ใส่เกลือ มื้อก่อนนี่เกลือ เกลือสองกระสอบ สองกระสอบปุ๋ย
ต้นนี้ออกจั่น
นี่ ออกจั่นก็เป็นจั่นแรก จั่นแรกบ่มีหน่วยดอก มัน
บ่ติดเนาะ
บ่ติดนี่ แต่บ่เป็นหยัง ธรรมชาติของมะพร้าวมันจั่งซี้ละ
2 ปีกว่า
นี่สิปลูกอันนี้ นี่สิเป็นบั้งไฟบ่ แม่ว่าสิเอาบั้งไฟมาปลูกอยู่นี่
ซื้อมาแล้วบ่
บ่แม่น บ่แม่นบั้งไฟ นี่หน่วยนี่นะ เขาเอิ้นนะ
ละมุด ละมุด
ละมุดไข่มันคู่ตัวนี้นะ
ซื้อมาแล้วบ่
ซื้อมาแล้ว นี่เด้ นี่ นี่บั้งไฟ นี่ละมุดเด้ ละมุด นี่บั้งไฟ บั้งไฟหวาน มันสิมาปลูก เอาอยู่เลยแล้วนี่ ซื้อเลย
พวกฝรั่งนี่
ฝรั่งนี่หน่วย
โอ้ หน่วยแปลกๆ เนาะ ฝรั่งหยังนี่หน่วยแปลกๆ นะ กิมจูแม่นบ่ กิมจูมันต้องวงกลมเนาะ
ใส่เกลือ กบอยู่พุ่น ไปพุ่น ย่างไปห้องรถนี่ กบ มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวเลย ให้แม่เกี่ยวที่บ้าน มื้ออื่นแล้วสิเอาพลาสเตอร์มาติดแล้วก็ลงมืออีก กล้วยหยดนี่ มีแต่เป็นจังซี่ ใบใหม่ก็เห็น นี่บ่ ใบใหม่ แต่ว่าเครือมันใหญ่อยู่ แต่ใบมันใหม่ น้ำว่ายักษ์บ่ทันยักษ์
บ่ยักษ์เนาะ
ยักษ์น้อยๆ
บักฮุ่งบ่ได้กินบ่เทื่อ บักฮุ่ง
นี่น้ำว่ายักษ์ก็ยังบ่ใหญ่อยู่ น้อยอยู่ คือละลายหมดแล้วนี่ เครือยังแต่เกล็ดใหญ่ๆ ที่ยังอยู่นั่น นัว ฮะ ฮะ บ่ใส่จอตู้เนาะ เด็กเอ็มเจ้า เออ เออ ผีจี้ ผีจี้ เด็กลูกฉันว่าฉันเนี่ยลูก นี่ของอาจารย์คนหานอยู่เนี่ย ของอาจารย์อยู่คนหานอยู่นี่ คุยเอามา บ่มีอันนี้อ้อม อันนี้
ปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
กว่าสองได้
กล้วยธรรมดาแหละกล้วยอันนี้
ตอนนี้ออกจากเครือแล้วฮอด 10 บ่
ฮอดอยู่ 10 เครือ ฮอดอยู่ มันก็ไม่ก็เนาะ เท่าละ ปลาตะบอง นี่ปลาตะบอง นี่ปลาตะบอง
นกกระปูด
ไม่ใช่ บ่ดีบ่สมบูรณ์ แต่ลูกมันออกหลายเด้ ลูกมันนี่ นี่
กล้วยไข่ ปลาตะบอง
จักนี่ นี่ จักหน่อนะ นี่เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่อ แต่สู้ตัวนี้บ่ได้ นี่ ตัวนี้อ้อมเลยนี่ นี่ นี่ ต้น นี่
หน่อมันบ่
นับที่ตัวนี้ก่อนเลยเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 หน่อตัวนี้ นี่ สินับตัวนี้อีกบ่ หน่อยๆ หน่อยๆ ก็หน่อคือกันนี่ สามหน่อ บ่ตัดตัวนั้นแล้ว หน่วยใหญ่ดี แต่มันบ่จักหวีดอก ห้าหวีล่ะ แต่หวีมันใหญ่ เออ หวีมันใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่นี่ แถวนี้สระนี่ ใบมันบ่ไหม้เด้ บ่แม่นใบไหม้ แต่พู้นใบไหม้ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ไว้ นี่ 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 หอมสว่าออกอันนี้แล้วนี่ ตัวนี้ เออ แม่นตัวนี้หอมสว่าเนาะนี่เนาะ
นี่ หอมชวา
หอมชวานี่
นี่แปลงกล้วยเนาะ กล้วยนานาพันธุ์
ตัวนี้
ของชวา น้ำว้าดำ
น้ำว้าดำเนาะ น้ำว้าดำ
หน่อขึ้นมาแล้วตัวนั้น
หน่อแล้ว แต่ว่าตัวนี้ลืมแล้ว ลืมแล้วนี่ แต่ว่าจดไว้ในสมุดอยู่นี่ พ่อก็ลืมแล้วนี่ จดไว้อยู่ แต่ตัวนี้จำได้อยู่ หม่องเดียวนี่คือเล็บมือนาง นี่คือมันเล็บมือนาง แม่นอยู่ ตัวนี้เล็บมือนาง ตัวนี้ก็ลืมแล้วล่ะ ที่จำได้สองต้น งาช้าง นี่ ตัวนี้ก็งาช้างแล้วตัวนั้น ตัวนี้คือปลา ตัวนั้นก็สิลืมๆ แน่ล่ะ นี่เด้ นี่ตัวนี้บ่ทันไหนเยอะนี่
อันนี้ก็ปลาบ่ ปลารวมบ่
ตัวนี้ก็ปลารวมล่ะ ปลา อันนี้ มันเข้ามาในนาก็มีปลาดุกปลาค่อ ปลาตะเพียนก็มีนี่ นี่ เบิ่งระดับน้ำนี่เฮ็ดไว้พอดีเลยระดับน้ำนี่ ระดับอยู่ส่ำนี้เลย พอเฮ็ดระดับส่ำนี้เลย ระดับใหม่นี่ นี่ 60 แผ่น แผ่นนี้ไปพุ่น แผ่นละ 30 เซน ทางย่างจากนี้ไปพุ่นน่ะ เอาแผ่นปูนเฮ็ด แล้วก็วาง วาง วางย่างเลยนะ วางใส่คานยาวนะ นี่ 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 เทพนม นี่เทพนม นี่ ตัวเต้นเทพนม นี่น้ำว้าเขียว แม่นบ่ น้ำว้าเขียวนี่เนาะ
โอ้ย หอมเขียว หอมเขียว
หอมเขียว เออ หอมเขียว หมากฮ้อย ตัวนี้นิ้วเค ตัวนี้ก็ที่พ่อเอามาปลูกอยู่พุ่นบ่ ที่ว่านั่น หยังนั่น จากพุ่นล่ะ กำแพงเพชรนั่น กล้วยไข่กำแพงเพชรนั่นนะ มันกว้าง เดี๋ยวพ่อจะเอามาจาก 4,000 โตได้นี่มาปล่อยนี่ เพราะน้ำมันอยู่ระดับนี้แล้ว มีหลายเลยนี่ เห็นว่าก็ได้ ระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้หมดเลยสิ ยัง ท่วมได้บ่ล่ะ ถูกไหม ไปเบิ่งระดับน้ำ
โอ้ ลุก
นี่เห็นบ่ ระวังแต่นี่เด้ ไว้เฉลี่ยนกกระปูดมากิน นี่บ่ขึ้นมากินกับปลาพุ่น นี่ระดับน้ำอยู่ระดับนี้แล้วนี่ นี่ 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 ตัวพุ่นไหลมา เห็นบ่เนี่ย มันอยู่ตรงนี้เลย มันก็ไหลอ้อมไปพุ่น ทั้งพุ่นด้วยกัน อยู่หั้นกัน อยู่หั้นระดับเดียวกันล่ะ เห็นบ่ พอขุดหม่องมันขาดนะ เลื่อยๆ อันนี้ไปตัดหญ้าเลย พุ้นมันจะร่วงจะพุ้น เห็นบ่ กลางคืนจะขึ้นหลาย นั่นน่ะ ทางนั้นผู้หนึ่ง พุ้น พุ้นเห็นบ่
ปลาดุกบ่
นี่ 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 กระสอบนี้มันอันนี้หมด หาบ่ทันอยู่ ไปข้างมันพุ้น
ใช่
พุ้น พุ้น ฝั่งพุ้น พุ้น
โอ้ ไก่ โอ้ กบ
มันอันนี้ ไอ้บอลบล็อกอันนั้น บล็อก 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 ไอ้บอลระดับน้ำบล็อกไว้ถึงเด้ เห็นบ่ บ่ต้องใส่ท่อใหญ่ดอก เท่านั้นก็พอแล้ว บ่ต้องซื้อดอก ก็ซื้อพอคิดคำนวณเป็นพัน